สวัสดีค่ะ วันนี้มาเคลียร์บ้าน คุณปู่ เอ่อมรดกของเอมี่เขา ก็เราขายได้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ขายได้แล้ว ก็ วันนี้ก็มาเคลียร์เราเคลียร์เป็นเราเคลียร์เป็นระยะระยะเราเคลียร์ เคลียร์มาหลายหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า เราจะโอนแล้ว เอ่อเราจะต้องโอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยค่ะก็เลยต้องต้องเคลียร์ของออกให้หมด เดี๋ยวเจ้าของพอโอนแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เข้ามาอีกแล้ว ก็สาเหตุที่ ที่เราโอนช้าเนาะจริงๆเราทำสัญญาขายตั้งแต่เดือนตุลา ตุลาปีที่แล้วปีหกหก แต่ว่ามันยังมันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือคนที่ซื้อเนี่ยเขาต้องการที่ด้วยเขา เอ่อ ต้องการซื้อบ้านพร้อมที่แต่ทีนี้ว่าที่บ้านเราอะ ที่บ้านของคุณปู่เขาอะ เอ่อมันไม่ได้รวมที่ ที่พื้นที่การเกษตรไงคะ มีมีแต่บ้านเป็นโฉนดบ้าน แล้วก็โฉนดที่แยกกัน ก็เลยต้องมีการจัดการทำ เอ่อเขต ตัดตัดที่ขายให้เขาอะจากพื้นที่ก็นี่เป็นที่ตัวบ้านเนาะ และก็นี่เป็นที่ ที่ พื้นที่การเกษตร ของเราของเอมี่เขา เนี่ยค่ะยาวไปนู่นเลย เนี่ยค่ะ จนถึงสุดถนน เป็นที่ของ ของเอมี่เขาแต่ว่าที่ตรงนี้อะค่ะเราต้องตัดขายไปพร้อมกับตัวบ้านเนาะ ตัดไปหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะตัดตัดตัด แล้วจะเหลือแต่ตรงปลายซอยนู้นเหลือตรงปลายนู้นที่ ไกลๆนู้นนะคะ เราตัดขายบางส่วนเนาะ จนถึงตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นเห็นที่เรากั้นไว้ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหม หมุดหมุดก็คือหมุดตรงนู้นเนาะ นั่นคือหมุด ขายที่เราทำขายเนาะแล้วเราก็ตัด ต่อมานู่น ยาวไปนู่นเลย เห็นหมุดตรงนู้นไหม นี่เป็นเนี่ยเราตัดที่ขายตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นตรงนู้น เคลียร์ค่ะเคลียร์ เราก็เคลียร์ของเนาะ อันนี้เราเคลียร์ ออกให้เขา ให้สะอาดเลย เราก็จะเคลียร์ให้หมดเลย แต่ไอเนี่ยรถไถนี่รถไถนี่เราไม่ขายนะ เราจะเก็บไว้ เขามีอายุสิริอายุเขาได้หกสิบขวบเนี่ยรถไถนี่เราจะเก็บไว้ แล้วก็แกะขายหมดแหละค่ะ ใครซื้อเราเราก็ขายหมด กรงนก นั่นกรงนก เดี๋ยวจะมีคนมาซื้อ เราก็ขาย ข้างในนี้ก็จะมี อย่างเงี้ย ก็มืดเลย ข้างในนี้ก็จะมีกรงกระต่าย คุณปู่เขาเลี้ยงกระต่ายเนาะนั่นค่ะกรงกระต่าย เดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อกรงกระต่าย เดี๋ยวก็ได้เราจะเก็บขายหมดอุปกรณ์อะไรทั้งหลาย อันนี้เราขายไปเยอะแล้วเนี่ย มันมันมี ฮะ เอ้ย อึ๊บมาห้องนี้ แล้วก็จะเก็บขายเราขายไปเยอะแล้วล่ะ เราขาย อันนี้จะเป็น ที่แต่ก่อนคุณปู่เขาก็เลี้ยงวัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงวัว เดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อตรงนี้ค่ะ เราขายแล้วเราก็เอาเงินมาแบ่งกัน สองตายาย ถ้าวันไหนเอมี่เขามา เอมี่เขาก็จะมีได้ส่วนแบ่งด้วย ก็ หารสาม แต่ถ้าเอมี่ไม่มาก็หารสอง นี่ออกมาข้างมาลงลงข้างหลังแล้ว ลงเรือนข้างหลังนี่ค่ะ เราเก็บขายไปเยอะแล้วจริงๆเรามีเรามีรถไถคุณปู่เขามีรถไถสองคัน มีคันใหญ่ แล้วก็มีเอ่ออะไรนะ รถนอนด้วย แต่ว่าเราขายไปแล้ว ก็จะเหลือแค่นี้แหละค่ะ แต่เราก็ต้องต้อง ใครจะซื้ออันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไปเลี้ยงวัวเนาะเดี๋ยวก็จะมีคนมาแกะเอาไป เขาก็จะมาขอซื้อเนาะ มันเป็นอุปกรณ์การเกษตรอะค่ะ ขายได้ แต่ขายได้ไม่เยอะหรอก แต่เราก็ขายเพราะเราไม่มีที่เก็บ นี่ค่ะ ปฏิบัติการขายเกลี้ยง เอาเงินมาแบ่งกันเอาไปกินขนม เอมี่เขาได้ไปแล้วนะ เขาได้ไปแล้วหลายตังค์อยู่ เมื่อเรามาแกะกันคราวที่แล้ว มาเคลียร์คราวที่แล้ว เราได้คนละ แม่ตรงได้เจ็ดสิบยูโร ป๊าป๊าเขาก็ได้แปดสิบยูโรนะ มากันสองคน แต่หารแล้วมาดามตรงได้น้อยกว่า อันนี้ที่ลับมีดเนาะ ที่ลับมีด ไปได้เนี่ย โอ้โห องนี้วะ อะไร ขนไปไว้บ้านหมามีเนาะ ไว้อีกหลังหนึ่งเนาะ อันเนี้ยอะไรที่เราจะใช้เราจะเก็บไว้เราจะขนไปไว้บ้านหมามี เรายังมีบ้านอีกหลังหนึ่ง ที่เราไม่ได้ขายคือบ้านของหมามี <laughs> กลับมาแล้วปิ้นปิ้น โอ้ เอาของไปเก็บไว้บ้านหมามี อืม อ๋อเขาจะขนนี่นี่ โอ้โห ขนเต็มเลยอ่ะ อุ้ย เต็มเลยเนี่ยอันนี้ต้องขนไปไว้บ้านหมามี บ้านของเราอีกหลังหนึ่งมรดกตกทอด มีคนโดนมัดค่ะหนึ่งคน เอมี่โดนมัดเลยกลับบ้านไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> เขามีความสุขกับสิ่งนั้น ดูนะคะ ดูความดื้อของคน ดูความดื้อของคน นู่นดูคนนู้นทำงานนู่นแต่ดูคนที่เล่น ตลอด <laughs> มันคืออะไรคะแอะแอะแอะ เอมี่ ป้าป้า เคลียร์ของ <laughs> อุ้ย มาเคลียร์บ้าน ฝนก็ตก เออ ขนของขนของ <laughs> ป๊าป๊ากองคุย ไปด้วย <laughs> โอ้ต้น ดอกฟอซ่าใช่ไหมพี่ ค่ะก็ประมาณนี้แหละ มาเคลียร์ของเดี๋ยวไปเคลียร์ของก่อนแล้วพอของที่เราเก็บรอบสุดท้ายเนี่ย เราก็จะอันไหนที่ที่ที่เป็นของที่เราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เราก็จะเก็บ เราจะเก็บรวบรวมไว้ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะขายบ้านได้แล้ว <laughs> แล้วเราก็จะไม่ได้มาบ้านนี้อีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ลาแล้ว ครั้งสุดท้ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกบ๊ายบายไอ้ที่เราไม่ได้ขาย เราไม่บ๊ายบายที่ <laughs> บ๊ายบายบ้าน